ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเริ่มบ้านใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ครับแก้วเล่นต่อนะครับปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับผ่านมา สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด วันนะครับหรือประมาณ สิบห้า เดือนนะครับกับบ้านหลังนี้ตอนนี้แก้วก็เข้าใกล้คำว่าบ้าน สิบเอ็ด ตันแล้วนะครับแต่ว่ายังเหลืออีกไม่มากเท่าไหร่นะครับแก้วก็เล่นทุกวันนะครับเพื่อที่จะเอาทรัพยากรนะครับมาอัปเกรดแก้วพยายามที่จะไม่ปล่อยให้ช่างว่างเนาะวันนี้แก้วก็จะพาชมนะครับมาทำการเล่นแล้วก็พูดคุยด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เรามาที่ผู้กล้าก่อนเลยนะครับผู้กล้าของแก้วนะครับแก้วเล่นแบบไม่รีบขึ้นบ้านนะครับแก้วมีสองไอเดียนะครับที่เริ่มบ้านใหม่ปีที่แล้วแก้วเล่นบ้านนี้นะครับแล้วปีนี้แก้วเล่นรีบขึ้นบ้านขั้นสุดเลยนะครับเป็นบ้านสิบเอ็ดเหมือนกันก็บ้านเท่ากันนะครับแต่ว่าบ้านนี้ ทหารผู้กล้าจะแข็งกว่านะครับแต่ว่าเราเป็นบ้านสิบเอ็ดเหมือนกัน แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับแก้ว มี queen เลเวลสี่สิบห้านะครับ king เป็นเลเวลสี่สิบสามนะครับอีกสองนาทีจะเป็นเลเวลสี่สิบสี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นกันวันนี้จะไม่มีปูไปด้วยนะครับเพราะปูอัปเกรดอยู่นะครับก็จะนอนสิบสี่ชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับก็ก็จะไม่มีปูไปด้วยเราอาจจะปล้นได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของอาวุธนะครับก็ เหลือไม่มากแล้วนะครับแก้วยังไม่ได้ลงบางอย่างครับก็จะเป็นหอคอยพ่อมดหอคอยพัฒนูปืนใหญ่นะครับอาวุธที่เหลืออยู่นะครับก็จะเป็นปืนคกเทล่าซุ่มซ่อนหอคอยพัฒนูปืนใหญ่นะครับแล้วก็กับดักบางส่วนนะครับตอนนี้แก้วก็อัปเกรดอยู่นะครับส่วนใหญ่แก้วจะเอาช่างสามตัวนะครับอัปเกรดผู้กล้านะครับเพื่อที่จะให้เป็นผู้กล้าลวดตันนะครับไม่ว่าจะเป็นคิงควีนแล้วก็ปูนั่นเอง เรามาดูอุปกรณ์ผู้กล้ากันนะครับว่าแก้วไปถึงไหนแล้วนะครับแก้วเล่นบ้านใหม่นะแก้วก็มีอุปกรณ์ผู้กล้านะครับเป็นถุงมือยักษ์แล้วก็ ขวดน้ำยาคุ้มข้างเลเวลสิบสองครับถุงมือยักษ์จะตันที่เลเวลสิบห้านะครับเพราะว่าอ่า epic เจ็ดสิบห้าแล้วก็ common เจ็ดสิบสองแล้วก็ queen เนี่ยแก้วมีขวดน้ำยาล่องหนสิบสองครับแล้วก็ลูกธนูแช่แข็งครับสิบเอ็ดนะขาดอีกสี่เลเวลส่วนของปูเดนครับก็จะเป็นคัมภีร์ คัมภีร์อมตะนะครับสิบสองแล้วก็อัญมณีคุ้มข้างสิบสองครับถือว่าตันแล้วนั่นเองแก้วอยากจะเปลี่ยนครับแก้วอยากลองใช้อัญมณีราชวงศ์ครับแต่ว่า เป็นเลเวลหนึ่งอยู่เลยแล้วก็ ลูกไฟนะครับของปูเดนแก้วปลดล็อกมานะครับแต่ว่าเป็นเพียงแค่เลเวลหนึ่งนะครับทำให้ แก้วใช้ได้แค่ อัญมณีคุ้มข้างนั่นเองก็เลยจะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับแก้วว่าแก้วจะเปลี่ยน คิงไอ้ควีนเนี่ยแก้วจะเอาลูกธนูยักษ์นะครับไปแทนขวดน้ำยาล่องหนนะครับเพราะเราน่าจะสนุกนั่นเองเดี๋ยวเราไปเล่นกันครับโดยคิงจะตื่นแล้วนะครับอีกเก้าวิเนาะแล้วก็จะรอคิงนะครับแล้วก็ไปโจมตีกันโดยฐานที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นมังกรไฟฟ้านะครับส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านอ่าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่แก้วมักจะใช้มังกรไฟฟ้านะครับเพราะว่ามาเล่นง่ายนะครับสองดาวไม่ยากเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้สามดาวด้วยนั่นเองเดี๋ยวแก้วจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมกันว่ามังกรไฟฟ้าเนี่ยแก้วเล่นอย่างไร แก้วขอซื้อฐานแคนก่อนนะครับแก้วมีเหรียญปล้นสะดมเยอะนะครับแก้วก็ใช้บอลลูนเจ็ดตัวบ้านหนึ่งขวดแล้วก็ศิลานะครับโอเคนี่คือฐานที่เราใช้นะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกันแก้วกดโจมตีเลย ก็จะหาบ้านที่รวยๆหน่อยเนาะมาชมกันว่าแก้วจะเจอบ้านรวยหรือเปล่านะครับขอสักห้าแสนเนาะไม่ว่าจะเป็นทองและน้ำม่วงครับอย่างละห้าแสนหวังว่าเราจะกดหาไม่นานละกันก็จะกดหาไปนะครับ ได้ไหมมีแต่บ้านจนๆทั้งนั้นเลยนะครับเราต้องการบ้านโอ้บ้านหลังนี้ใช่เลยนะครับเป็นบ้านรวยแล้วก็เป็นบ้านร้างด้วยนะครับเพราะว่า อาวุธนะครับไม่ทำงานแล้วนะครับป้อมอินทรีย์กระสุนหมดนะครับมันก็จะไม่ทำงานมันดำๆหมดแล้วนั่นเองเราจะเข้าไปนะครับก็ด้วยเครื่องกวาดอากาศครับปล่อยไปด้านซ้ายด้านขวานะครับแก้วมองว่าแก้วจะใช้ แก้วจะเข้าไปนะครับเดี๋ยวแก้วขอใช้ควีนลงไปก่อนครับซึ่งแก้วมองว่า แก้วจะปล่อยควีนครับลงไป ทางด้าน ด้านขวาละกันนะครับเพราะแก้วจะใช้ แก้วปล่อยคิงไปก่อน ปล่อยควีนยิงลูกธนูนะครับนี่โดนป้อมพุแล้วก็เครื่องกวาดอากาศด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันของคนเล่น ลูกธนูยักษ์เนาะ แก้วไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับหลังจากที่ทำคลิปไปก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับแต่วันนี้กลับมาเล่นครับก็ไม่พลาดป้อมพุสองป้อมเลย แล้วก็ได้เครื่องกวาดอากาศด้วยนะครับเราเข้าไป แก้วไม่มีปูเด่นครับฉะนั้นเราจะต้องแช่ไปที่ป้อมพุเลย และแก้วปล่อยยาบ้าไปด้านซ้าย แก้วมียาบ้าสองขวดนะครับสามารถใช้ได้เรารอไปด้านบนละกัน อ่ะตรงนี้มันไม่มีอาวุธที่โจมตีได้เนาะก็เอ็กโบไม่ทำงานนะครับเราปล่อยยาบ้าลงไป เราแช่ไปที่ป้อมพุเลย แล้วก็ด้านล่างนะครับมังกรไฟฟ้าจะเข้าไป เราใช้ยาแช่ไปที่ป้อมพุและเทสลาเลย แล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปด้านล่างนะครับแบบนี้คิงสามารถใช้ถุงมือยักษ์ได้นะครับก็จะเข้าไปนะครับแต่แก้วมองว่าคิงเราเก็บท่าไม้ตายไว้ก่อนก็ได้นะครับยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตอนนี้นั่นเองแล้วก็จะเข้าไปนะครับควีนของแก้วอยู่ตรงไหนเนี่ย แก้วหาควีนไม่เจออ้ออยู่กับคิงนะไปด้วยกันแล้วก็ควีนไปด้านซ้ายนะครับจะเข้าไปด้านบนโจมตีไปที่ที่ขุดเจาะน้ำม่วงครับแล้วก็เข้าไปด้านบนครับสามารถที่จะโจมตีได้นะครับคิงใช้ถุงมือยักษ์ไม่ทันเราก็ ชิวๆเลยนะครับได้มาสามดาวแล้วก็แก้วไม่ได้เล่น อีเวนต์ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับแก้วพลาดไปนะครับทำให้โบนัสของแก้วนะครับเป็นแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้แก้วก็ได้ไปนะครับประมาณ เก้าแสน แปดแสน เก้าแสน นะครับถือว่าจุกๆอิ่มๆเลยนะครับแล้วก็ได้รับโบนัสดาวด้วยนะครับโบนัสดาวก็จะได้ทองคำและน้ำม่วงอย่างละ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับน้ำดำอีก สองพันห้าร้อย แล้วก็ได้แร่นะครับเป็นแร่ฟ้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ชิ้นนะครับแล้วก็แร่ม่วง สิบแปด ชิ้นนั่นเองโอเคแก้วไปดูก่อนครับว่าแก้วอัปเกรดอะไรได้ไหม คิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับตอนนี้แก้วจะเอาถุงมือยักษ์ครับให้ตันก่อนเลย แล้วก็เอาลูกธนูแช่แข็งครับให้ตันนั่นเอง ก็จะใช้ไปนะครับเดี๋ยวแก้วขอซื้อฐานแคน แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ฐานของเรานะครับยังไม่เสร็จฉะนั้นแก้วขอฝึกแป๊บนึงก่อนนะอดใจไม่ไหวนะครับก็เลยกดเพชรมาเลยนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ชมนะครับไม่รอนานเราจะเข้าไปนะครับแก้วจะโจมตีบ้านสิบสองให้ชมกันนะครับถ้าเป็นแบบนี้แก้วมักจะแนะนำให้เข้าที่บ้านก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าที่บ้านนะครับเราอาจจะได้เพียงแค่สองดาวนะครับฉะนั้นเครื่องกวาดอากาศนะครับมันเป่าไปด้านซ้ายด้านขวานะครับเดี๋ยวแก้วจะยิงลูกไฟ ยิงลูกไฟอะไรล่ะยิงควีนครับเข้าไป เอ่อแก้วขอเล็งก่อนนะ ประมาณนี้เลยอ่ะแก้วปล่อยควีนลงไปนะครับแล้วแก้วปล่อยคิงอ่ะไปด้านบนครับแก้วจะให้ควีนไปที่ ที่เก็บน้ำม่วงครับแล้วก็ยิงไปเลยโอ้ย เราไม่โดน เราไม่โดนป้อมพูด้านบนครับควีนก็เลยตายลงไปนั่นเองฉะนั้นครับเราจะเข้าที่บ้านกัน ก็ปล่อยศิลาไปด้านมุมนะครับและใช้อามังกรไฟฟ้านะครับลงมาด้านล่าง ไปบอลลูนลงไปนะครับแบบนี้เลย และใช้มังกรนอนครับลงไปด้านซ้าย ใช้เอลบ้าไปหนึ่งขวดเลยถ้าเราเข้าไปนะครับเราไม่มีปูเดนฉะนั้นเราต้องแช่คุ้มนะครับเราแช่ไปที่ เอ็กโบเทสลาแล้วก็สารวานครับเป็นการแช่ที่คุ้มค่ามากๆเลยเราไปต่อนะครับทางแค่ออกมานะครับเป็นลูกกระจอกแล้วก็นักขี่มังกรครับเราเข้าไปต่อแก้วจะใช้เอลบ้าไปด้านขวานะครับคิงจะตายลงไปนะครับพอโดนสารวาจี้มา บอลลูนเป็นตัวแทงให้กับมังกรไฟฟ้านะครับเราเข้าไป แก้วแช่ไปที่ สารวาเลยนะครับเพื่อที่จะไปต่อแก้วใช้เอลบ้าไปตรงกลาง แล้วก็แก้วแช่ไปที่ สารวานะครับแบบนี้ ได้ไหมได้นะถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเราใช้เอลบ้าลงไปตรงกลาง แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าทางเรานะครับไม่ไหวนั่นเองขาดปูไปเหมือนขาดใจนะครับก็ทำให้เรานะครับได้มาสองดาว เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้เลย แก้วได้ทองคำมา เจ็ดแสนนะครับแล้วก็น้ำม่วง หกแสนหยดนะครับน้ำดำนิดหน่อยนะ พันแปด พันแปด ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ โอเคแล้วก็กลับมานะครับแก้วจะอัปเกรดแก้วมีน้ำม่วงนะครับที่อัปเกรดได้ขอดูก่อนครับว่าน้ำม่วงเหมืองทองคำคลังเก็บทองคำนะครับแต่ว่า แก้วว่าแก้วจะยังไม่อัปเกรดนะครับฉะนั้นเดี๋ยวแก้วจะเก็บไว้อัปเกรดปูเดนไม่แน่ใจว่าใช้น้ำม่วงเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเราละลายน้ำม่วงไปก่อนนะครับที่กำแพง แก้วลงไปสักสองต้นเนาะสองล้านนะครับแบบนี้เลย แล้วก็คิงกับควีนครับแก้วจะอัปเกรดใครก่อนแก้วขออัปเกรดคิงนะครับให้ตามทันควีน อัปเกรดไปนะครับตอนนี้ช่างก็เหลือหนึ่งตัว เราอัปเกรดควีนได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีน้ำดำเพียงแค่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ หยดนะครับแก้วไม่แน่ใจว่าแก้วมีไอเทมอะไรหรือเปล่านะครับแก้วมีรูนน้ำม่วงนะครับที่ใช้ได้แต่แก้วมองว่าแก้วน่าจะไม่ได้ใช้ แล้วก็ตรงนี้นะครับเหลือหนึ่งชั่วโมงก็เท่ากับว่าแก้วจะทำการวิจัย น้ำยาพิษได้นะครับแล้วเดี๋ยวแก้วจะมาอัปเกรดต่อนะครับยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะอัปเกรดอะไรน่าจะเป็นทหารครับแก้วก็ทยอยอัปเกรดให้ตันเพื่อที่จะได้ใช้ทุกตัวนั่นเองก็เดี๋ยวแก้วรอให้บ้านสิบเอ็ดตันก่อนครับแก้วถึงจะขึ้นบ้านไปนั่นเอง แล้วก็ ด้านขวานะครับแก้วดูที่อาวุธก่อน อาวุธเราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับแก้วขออัปเกรดอันที่แพงๆ อันที่แพงที่สุดนะครับก็จะเป็นสองล้านห้านะครับมีปืนคกเทล่าซุ่มซ่อนหอคอยพลธนูนะครับแก้วมองว่าแก้วจะเอาปืนคกก่อนละกันเอ้ยเทล่าซุ่มซ่อนดีกว่านะครับมันน่าจะช่วยกันได้ดีกว่าเนาะผังบ้านที่แก้วจัดแบบนี้นะครับมันอาจจะป้องกันอะไรไม่ได้นะครับแต่แก้วไม่ค่อยขยันที่จะเปลี่ยนผังบ้านเลยนะครับแก้วก็เลยปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับก็เป็นการใจดีนะครับใครที่มาตีบ้านหลังนี้ก็จะได้ทรัพยากรไปเยอะๆเลยเดี๋ยวแก้วให้ดูนะครับว่าแก้วเสียเท่าไหร่ สามดาว สองดาวสามดาวสามดาวสามดาวก็ยับเยินครับก็ไม่เป็นอะไรนะครับแก้วไม่ได้ซีเรียสเนาะโดนปล้นก็ถือว่าเป็นการ คืนผลประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมเกมนั่นเองแล้วก็ตอนนี้แก้วกดบอลนะครับต่อเนื่องเลยอ้าวลืมกดนะเมื่อคืนไม่ได้กดนะครับพอดีว่ามันดึกนะฮะถึงเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับกว่าที่วอลจะจบนั่นเองแก้วก็พยายามที่จะดันวอลนะครับเพื่อที่จะสะสมแต้มแคนนะครับแล้วก็เลื่อนเลเวลนะครับเพื่อที่จะส่งทหารได้สูงสุดสองเลเวลนะครับเพิ่มสองเลเวลแล้วก็เจอนะครับแก้วดูเหมือนว่าบ้านลำดับที่สองกับลำดับที่ห้านั่นเองทำให้แก้วสามารถที่จะชนะได้นะครับก็เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับแก้วตั้งใจว่าจะทำรายการเริ่มบ้านใหม่ในปี สองพัน ยี่สิบสาม สลับกับรายการรีบขึ้นบ้านอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับไม่รู้ว่าจะทำตามแผนได้หรือไม่นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วผู้ชมอยากให้แก้วใช้สูตรอะไรกับบ้านนี้นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับคุณผู้ชมเล่นกับแก้วนะครับได้เล่นพร้อมกันหรือไม่ในปีที่แล้วนะครับที่เริ่มเล่นพร้อมแก้วนะครับตอนนี้ไปถึงบ้านไหนแล้วนะครับไปถึงบ้านสิบสองแล้วหรือยังครับวันนี้แก้วก็มาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณใจจริงแล้วเรากันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ